3 บทสรุปสุดช็อกที่อาจเกิดขึ้นกับอาร์เซนอลซีซั่นนี้หลุดแชมป์รองแชมป์ถึงขั้นวื้อ UCL อาร์เซนอลต้องพบกับฤดูกาลที่น่าผิดหวังอีกครั้งหลังพวกเขาพลาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลที่ 3 ติดต่อกันและไม่สามารถคว้าแชมป์รายการใดได้เลยในซีซั่นนี้ ทัพปืนใหญ่น่าจะไปได้สวยสำหรับซีซั่น 2024-2025 หลังพวกเขาสั่งสมประสบการณ์ในการลุ้นแชมป์มาอย่างเต็มที่จาก 2 ฤดูกาลก่อนแต่กลายเป็นว่าความผิดพลาดในบางเกมประกอบกับความคงเส้นคงวาของลิเวอร์พูลทำให้หงแดงโบยบินซิลแชมป์ลีกไปครองอย่างสุดยอด ขณะที่ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะการปราบเรอัลมาดริดในรอบก่อนรองชนะเลิศแต่การปะทะกับปารีสแซงต์แชร์กแมงทุกอย่างกลับไม่เป็นดั่งใจหวังและสุดท้ายก็ต้องอำลาถ้วยใบโตยุโรปในรอบตัดเชือกพร้อมทั้งต้องรอคอยความสำเร็จในรายการนี้ต่อไป อย่างไรก็ตามฤดูกาลของอาร์เซนอลยังไม่จบเพราะพวกเขามีโอกาสที่จะพบกับฝันร้ายยิ่งกว่านี้ถ้าหากไม่สามารถคืนฟอร์มเก่งกลับมาได้และหากโชคร้ายสุดๆอาจถึงขั้นหลุดโควต้ายูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเลยทีเดียว 1. ไร้แชมป์แต่ยังครองอันดับ 2 อาร์เซนอลไม่มี trophy ติดไม้ติดมือเพื่อไปประดับตู้โชว์ในถิ่นเอมิเรตสเตเดียมเป็นซีซั่นที่ 3 ติดต่อกันและแน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดสำหรับเหล่าเดอะกูนเนอร์ที่เห็นทีมรักตกม้าตายอีกครั้ง อย่างไรก็ตามมิเกลอาต้ายังสามารถบรรเทาความผิดหวังของแฟนบอลปืนใหญ่ได้ด้วยการเก็บชัยชนะทั้ง 3 เกมที่เหลืออยู่เพื่อที่จะทำให้ทีมรั้งอันดับ 2 พร้อมกับคว้าโควต้าไปลุยถ้วยใบโตยุโรปอีกครั้ง ปัจจุบันอาร์เซนอลรั้งอันดับ 2 มี 67 คะแนนถ้าหากพวกเขาเก็บชัยชนะเรียบจะทำให้ทีมมีแต้มสูงสุด 76 คะแนนเพียงพอที่จะยึดตำแหน่งรองแชมป์ได้สบายๆแน่นอนว่ามันคงไม่สามารถปลอบประโลมความรู้สึกของสาวกท็อปกันได้เต็มที่แต่อย่างน้อยก็ทำให้พวกเขามีรอยยิ้มในฐานะทีมนางเอก 3 ซีซั่นติดต่อกัน แมตช์ต่อไปอาร์เซนอลต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลที่สนามแอนฟิลด์ในวันอาทิตย์ที่ 11 พฤษภาคมนี้ ซึ่งพวกเขาต้องตั้งแถวเกียรติยศปรบมือให้ทีมแชมป์พร้อมหวังจะบุกเอาชนะให้ได้เป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีโดยครั้งล่าสุดเกิดขึ้นเมื่อเดือนกันยายน 2012 จากผลงานของลูคัส โพดอนสกี้กับซานติกาซอล่า 2. ตามก้นแมนซิตี้อีกครั้งแต่ติดท็อปไฟว์ อาร์เซนอลจำเป็นอย่างยิ่งที่ต้องเรียกสติกลับมาให้เร็วที่สุดหลังผิดหวังซ้ำซ้อนจากการพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกและตกรอบรองชนะเลิศแชมเปี้ยนลีกเพราะหากพวกเขาคืนฟอร์มเก่งไม่ได้มันอาจส่งผลต่ออันดับในลีกของพวกเขา ทัพเดอะกันเนอร์ฟอร์มออกทะเลสุดๆในลีกเพราะ 5 เกมที่ผ่านมาทีมเก็บชัยชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นและเสมอ 3 แมตช์กับแพ้ 1 เกมนั่นเป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์อย่างน่าเจ็บปวด อย่างไรก็ตามหากทีมฟอร์มไม่กระเตื้องงานนี้มีสิทธิ์โดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งฟอร์มกำลังดีวันดีคืนปาดหน้าคว้ารองแชมป์ได้เพราะปัจจุบันเรือใบสีฟ้ารั้งอันดับ 3 มี 64 แต้มตามหลังอาร์เซนอลแค่ 3 คะแนนเท่านั้น งานนี้ถ้าทีมของกุนซือเป๊กวาดิโลรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมเอาไว้ได้ในช่วง 3 เกมสุดท้ายส่วนอาร์เตต้าดันฟอร์มสะดุดต่อเนื่องงานนี้ปืนใหญ่อาจต้องเจ็บช้ำเป็นซีซั่นที่ 3 ที่ต้องตามหลังแมนซิตี้อีกครั้ง 2 ฤดูกาลก่อนแมนซิตี้แชมป์ส่วนอาร์เซนอลรองแชมป์ กระนั้นถ้าอาร์เซนอลสามารถเก็บ 2 แต้มจาก 3 เกมสุดท้ายในการดวลกับลิเวอร์พูล นิวคาสเซิลยูไนเต็ดและเซาท์แฮมป์ตันมันก็เพียงพอที่จะทำให้พวกเขาได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกเพราะทีมมีผลต่างประตูได้เสียดีกว่าสาลิกาดงกับเชลซี 12 ลูกและเหนือกว่านอตติงแฮมฟอเรสต์ 21 ประตูส่วนแอสตันวิลล่า 27 ประตู แม้จะร่วงจากอันดับ 2 แต่ยังติดท็อปไฟว์คว้าสิทธิ์ไปลุยแชมเปี้ยนลีกก็ถือว่ายังพอทำใจได้ 3. ฟอร์มออกทะเลโควต้าแชมเปี้ยนลีก อย่างไรก็ตามช่วง 3 เกมสุดท้ายของฤดูกาลนี้อาร์เตต้าต้องกระตุ้นลูกทีมห้ามพลาดเด็ดขาดเพราะมันอาจทำให้พวกเขาต้องพบกับซีซั่นที่ฝันร้ายชนิดที่แฟนบอลอาร์เซนอลคงไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น ตอนนี้อาร์เซนอลยังไม่การันตีว่าจะจบอันดับ 2 และโควต้าแชมเปี้ยนลีก ดังนั้นมันจึงยังมีความเป็นไปได้ที่พวกเขาอาจจะพลาดทำอันดับไปเล่นถ้วยใบโตยุโรปหากผลงานของพวกเขายังคงออกทะเลแบบกู่ไม่กลับ ซีซั่นนี้ถือเป็นเรื่องที่โชคดีสำหรับพรีเมียร์ลีกเพราะ 5 อันดับแรกในลีกจะได้ตั๋วไปลุยโทฟี่หูกังเนื่องจากลีกสูงสุดเมืองผู้ดีเป็นหนึ่งใน2ลีกที่ทำผลงานได้ดีที่สุดในการแข่งขันฟุตบอลถ้วยยุโรป ในสถานการณ์ที่ปืนใหญ่เก็บได้ 67 คะแนนเหนือกว่าแมนซิตี้ 64 คะแนน นิวคาสเซิล 63 คะแนน และเชลซี 63 คะแนน ซึ่งอยู่ในอันดับท็อปไฟว์แต่ทีมที่อยู่ด้านล่างอย่างฟอเรสต์ 61 คะแนน และแอสตันวิลล่า 60 คะแนนอาจสร้างเซอร์ไพรส์ได้เช่นกัน กรณีที่อาร์เซนอลดวงแตกสุดๆเก็บได้แค่แต้มเดียวหรือไม่ได้เลยจาก 3 แมตช์สุดท้ายในลีกฤดูกาลนี้นั่นจะเป็นการเปิดประตูให้กับทีมคู่แข่งของพวกเขามีลุ้นทำคะแนนแซงพร้อมปาดหน้าคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกขณะที่ปืนใหญ่ต้องน้ำตาตกหลุดอันดับท็อปไฟว์ แม้เรื่องนี้อาจเป็นไปได้ยากแต่หากพิจารณาฟอร์มเดอะกันเนอร์ในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมามันก็อดคิดไม่ได้จริงๆ